ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ผาตัดนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวตัว CRF Rally 250 นะครับแล้วก็นี่เจ้าของทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือคุณ คนแรกคือคุณ
ชื่อนิวครับ
ชื่อนิวนะครับ
ครับ
ชื่อตู่ครับ
ครับคุณ ชื่อตู่นะครับ คุณนิวทำอาชีพอะไรครับ
ก็เปิดตลอครับแล้วก็ล้างอัดฉีดรถยนต์ครับ
บอก อ๋อเปิดตลอล้างสีรถยนต์คุณตู่ล่ะครับผม
เป็นทนายความครับ
เป็นทนายความนะครับ ตอนนี้คันนี้แต่งอะไรมาบ้างครับคุณตู่
ไม่ได้แต่งเลยครับคันนี้เดิมๆครับ
เพิ่งได้กันมาใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม
คันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
165,000 บาท
165,000 บาทแล้วต่างยังไงกับตัวที่ไม่ใช่แรลลี่อ่ะตัวปกติมันเท่าไหร่ฮะ
ตัวปกติชุดใหม่มัน140,000กว่าบาท
140,000นะครับ อืมต่างกันประมาณเท่าไหร่นะ
ต่างประมาณ20,000กว่าบาทครับ
20,000มันต่างกันยังไงครับมันต่างกันแบบไหนบ้าง
ก็คันนี้มี
สำหรับตัวนี้
ไฟหน้าตัวใหม่
นะฮะมีไฟหน้านะครับ
ใช่มีชิลมีการ์ดแฮนด์
ตัวช่วยชี้หน่อยช่วยชี้หน่อย
นี่ครับ
มีตัวนี้จะมีให้มาเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อมีอะไรอีกฮะ
ไฟหน้าตัวใหม่ชุดไฟหน้าใหม่ชิลครับ
ครับ
มีการ์ดแฮนด์ให้
จัดแฮนด์ให้เลย
ใช่ครับผม
อ๋อแทบไม่ต้องแต่งอะไรเลย
มีกันเครื่องให้
นะฮะ
กันเครื่องคือตัวนี้
กันเครื่อง
ใช่แล้วถูกต้องครับ
ข้างล่างเหรอครับ กันแคร้งอ๋อครับ
กันเครื่องให้
กระจกนี้กระจกเดิมอยู่
กระจกเดิมครับ สติกเกอร์ลายใหม่
อ๋อติ๊กเกอร์เป็นลายใหม่
เออ
สวยมาก
ได้
ต่างเลยใช่ไหมครับแล้วไอตัว
ต่าง
กันชนอันนี้มีอยู่แล้วเนาะ
มีอยู่แล้ว แล้วก็นี่ครับ
นี่แหละฮะ อ๋อ
พับได้
คือตู่เคยใช้ตัวเก่ามาก่อน
ใช่ครับเคยใช้ตัวเก่ามาก่อน
แล้วอัตราการขับขี่มันเป็นยังไงมันต่างกันไหม
ตัวเก่า โดยความรู้สึกถ้าตัวเก่าเดิมๆตัวเก่าเดิมๆถ้าเป็นตัววิบากจริงๆแล้วก็ อาจจะขี่ทางวิบากได้ดีกว่าครับ แต่ว่าถ้าเป็นทางเรียบอะตัวนี้ขี่ได้ดีกว่า
อืม
เหตุผลอาจเพราะว่ามีชิวกันลมช่วยกันลมออกจากตัว
อืม ครับ
โดยประมาณ
คันนี้แล้วอัตราเร่งล่ะระหว่างคันนี้กับคันเก่าต่างกันไหม
ถ้าเป็นการขี่ทางออฟโรด
CRF ตัวเก่าที่ผมพูดถึงนี่หมายถึงว่า CRF ตัวเก่าเนาะ
CRFL ตัวเก่าใช่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ใช่ครับแต่ถ้าขี่ทางเรียบเนี่ย CRF Rally จะขี่ได้จะดีกว่าขี่ได้ดีกว่าทัศนวิสัยดีกว่าเพราะว่าสูงกว่าด้วย
สูงกว่าด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ครับแล้วมันนิ่มกว่าไหม
นิ่มกว่าไม้โช้คหลังถือว่านิ่มกว่าเดิมเยอะเยอะมาก
อืมแล้ว top speed คันนี้เท่าไหร่ครับ
เรา speed คันนี้ถ้า น่าจะได้ประมาณสัก130นิดๆบวกลบไม่น่าจะเกินประมาณนี้ครับ
อืม อัตราเร่งล่ะครับ
อัตราเร่งก็โอเคอยู่ครับก็ดีกว่าตัวเก่า
ดีกว่าเลยเหรอรู้สึกได้เลยเหรอฮะ
ดีกว่าตัวเก่าอย่างชัดเจนรู้สึกได้ว่าดีกว่าตัวเก่า
อืมครับแล้วคุณนิวเป็นไงบ้างครับ พอขี่มาคันนี้เป็นไงบ้างคุณนิวก่อนอันนี้คุณนิวขับอะไรมาก่อนครับ
ก็มีดูคาติตัว Hyper ครับ
อ๋อเป็น Hyperstrada เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้มันก็เทียบไม่ได้เนาะ <laughs> แล้วพอมาขับคันนี้เป็นไงมันอืดไหมหรือว่าชอบหรือว่าเป็นไงบ้าง
อืมมันใช้คนละแนวครับแบบอันนั้นก็ทางเรียบอันนี้ก็ทางวิบาก
อ๋อ ครับ
ก็ เพิ่งหัดขี่ครั้งแรกก็สนุกดีครับ
อืมนี่คือวิบากคันแรกเลย
โชค ใช่ครับ
แล้วติดใจไหมชอบไหม
ชอบครับโช้คมันก็นุ่มดีครับแรงดีแล้วก็ คืออัตราเร่งก็ดีครับ
อืมก่อนออกคันนี้คุณนิวเปรียบดูคันไหนมาก่อนหรือเปล่า
อืมไม่ได้ดูครับ
อ๋อคือตั้งใจเอาคันนี้เลย
ใช่ครับเพราะว่ารอ รูปลักษณ์ทรงแรลลี่อยู่แล้วครับ
อืมก็คือเอาก็คือรอรุ่นนี้มาก่อนเลย
ใช่ครับ
ครับคุณตู่แล้วครับ
ครับ
ไปไหนละ แล้วคันนี้ก่อนซื้อคันนี้นี่ดูคันอื่นมาก่อนไหมวิบากอะพูดถึงวิบากนะ
วิบากไม่ได้ดูอะไรเลยครับรอคันนี้เหมือนกันครับ
อ๋อก็คือรอเลย
ชอบรูปลักษณ์ครับเพราะว่าเห็นจากดาก้ามาแล้ว
อืม
ตัว450 Honda ก็เลย
ตัวนี้กินน้ำมันไหม
ตัวนี้กินน้ำมันครับ กินทุกตัว
นิวคุณนิวเข้าไปข้างในหน่อยอ่ะ
แต่ว่าก็จะประหยัดกว่าตัวเก่า
ครับ
ถังน้ำมันจุได้เยอะกว่าตัวเก่า
อืมได้กี่ลิตรอะคันเนี้ย
10.1 โดยประมาณ
แล้วตัวเก่าได้เท่าไหร่ฮะ
ตัวเก่าน่าจะได้มัน7มั้ง7-8 น่าจะประมาณนั้นนะครับ
อ๋อแต่กินน้ำมันเท่ากัน
อันนี้กินน้ำมันน้อยกว่า
เอาน้อยกว่าอีกเหรอทำไมอ่ะเขาเปลี่ยนหัวฉีดหรือว่าเปลี่ยนระบบ
ใช่ น่าจะเพราะระบบเครื่องที่ Honda เซตมากินน้ำมันน้อยกว่า
อืมกินน้อยกว่าด้วย ครับตัวนี้มี ABS ไหมหรือว่าไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจครับ
เมื่อกี้เราดูกันอยู่
ไม่อยากตอบแต่ว่าตามสเปคมันมี ABS ที่บอกว่าปิดได้ที่ล้อหลังแต่ยังหาปุ่มปิดไม่เจอ
อ้าว ก็ยังงงๆกันอยู่นะครับเพราะว่ารถก็ยังเพิ่งได้กันมาใหม่นะครับก็ยังงงๆกันอยู่ อ่า ปกติเคยซ้อนไหมคุณดิวเคยเอา
ก็เอาแฟนซ้อนครับ
สาวๆซ้อนไหมครับผม แล้วเป็นไงขี่ต่างกันไหม
อืมถ้าถนนทางเรียบก็ คล่องตัวดีครับ
ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
ครับปกติดูแลรักษารถยังไงครับคุณนิว
ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตาม ระยะที่ตัวที่ควรเปลี่ยนแล้วก็ เวลาอันเนี้ยก็ถ้ามีฝุ่นมีอะไรก็ล้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อปกติทำ car care อยู่แล้วก็สบาย
ใช่ครับ
แล้วคุณตู่เหรอครับมาแล้วเราเข้าศูนย์นี่เคยเข้าศูนย์ยังคันเนี้ย
ยังครับรอครับเพิ่ง700โลครับจะรอก็0,000
เข้า1,000ก็เข้าเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
เคยไปที่ไหนมาแล้วบ้างครับคันเนี้ย
เคยไปที่ไหนมาแล้วบ้างคันนี้มาแค่ผาตัดเป็นหลักครับ
ผาตัดเลย
ใช่ครับที่อื่นยังไม่ได้ไปเลย
นะฮะวันนี้เรามาที่กันผาตัดนะครับเป็นไงบ้าง feeling การมาที่ผาตัดคุณตู่ลองถามความเห็นคุณตู่ก่อนเดี๋ยวต่อไปถามคุณนิวอ่ะความเห็นวันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหมผาตัด
คือวันนี้ทางผาตัดดีขึ้นเยอะแล้วครับ
ครับ
ก็ถือว่า ผ่านไปได้
ครับ
ใช้ได้ทักษะนิดหน่อยก็สามารถมาได้ครับ
คุณนิวเป็นไงบ้างวันนี้ครับขับมา
ก็คือครั้งแรกครับที่ได้ลองทางวิบากก็มันดีครับ
อืม
ก็ทางก็ ถือว่าโหดโหดอยู่
สำหรับเราเนาะเราเพิ่งขับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเจอทั้งหินดินเปียกแล้วก็
ครับ
อะไรหลุมลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ถือว่าใช้ดีครับรถคันนี้
ครับ การพลิกรถอะไรง่ายๆใช่ไหม
ง่ายครับเบา
หนักหนักกว่าตัวไฮเปอร์ไหมตอนนั้นนะตัวเนี้ย
ตัวนี้เบากว่าครับคล่องตัวกว่า
สูงกว่าไหม
สูงกว่าครับ
สูงกว่าเลย
สูงกว่า
แล้วตัวนั้นพอกลับไปขับตัวนั้นนี่ต้องปรับตัวเยอะไหมพอเราอ่ะสมมติเราได้ตัวเนี้ยมาเนี่ย
อ๋อ
จากที่เคยขี่ไฮเปอร์มาแล้วเรามาขับคันนี้
ก็เหมือนแบบขี่รถเด็กไปเลยครับ
คือหมายถึงว่าคันไหน
คือเหมือนขาแบบวางถึงตามสบายเลยแต่ก่อนนี้ขี่ไฮเปอร์จะรู้สึกว่าเขย่งอุ๊ยรถอะไรสูงจังอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอคันนี้แล้วแบบ
อ่า สูงกว่า
สูงกว่าต้องควบคุมให้ดีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่พอไปขี่ไฮเปอร์ก็ รู้สึกว่าเออรถมันง่ายขึ้นขี่ง่ายขึ้น
ครับ
ครับ
ครับสำหรับคุณตู่แล้วรถก่อนหน้านี้ที่เป็นวิบากนี่คุณตู่มีอะไรมาก่อนบ้างนะที่คุณตู่เคยใช้อะ
ก็ CRF M แล้วก็ L ครับ
มีทั้ง M ทั้ง L มาเลย
ใช่ครับ
โอ้โหเปลี่ยนเป็นว่าเล่น
ก็ว่ากันไป
<laughs> อ่าแล้วความรู้สึกสามคันอ่ะถ้าเทียบกันคุณตู่ชอบอะไรชอบ feeling ของคันไหน
จริงๆชอบคันนี้มากกว่าเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคันนี้อเนกประสงค์ ขี่ทางเรียบก็ได้ขี่ทางออฟโรดขี่ทางป่าก็ได้
อืม
แล้วอย่างคือด้วยความที่มีชิวหน้าทำให้มัน กันลมที่วิ่งเข้าหาตัวออกไปเยอะ
ครับ แล้วถ้าเกิดตามครับครับ
แล้วก็การประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งก็ถือว่าก็ตอบสนองได้ดีครับถ้าเกิดว่าใช้ความเร็วในย่านแค่100 120เนี่ยถือว่าขี่ตามกลุ่มตามอะไรได้ สบายๆไม่เหนื่อย
อืม แล้วคุณตู่ถ้าถามความเห็นว่าถ้าเกิดซื้อคันเนี้ยอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี้ย ซื้อคันนี้มาแบบเพื่อออกทริปเลยอ่ะไปขี่ไปเชียงใหม่ขี่ไปเนี้ยคุณตู่ว่ามันจะเมื่อยไหมไหวไหม
ขี่ไหวอยู่แล้วครับ
ขี่แบบขี่ไกลๆเลยอ่ะ
ขี่ไหวอยู่แล้วถ้าไม่ได้ใช้ความเร็วในการเฉลี่ยความเร็วเยอะ
ครับ
ถือว่าไปได้แน่นอน
ครับ
ถามว่าเมื่อยไหม
เมื่อยไหม
ไม่เมื่อยครับ
อื
Honda จัดมาคือ
ม
ลักษณะการขี่เนี่ย ถ้าเทียบกับ cb500x ก็ได้ที่เคยมี
ครับ
ก็ ก็แทบจะหลังตรงอยู่แล้ว ไม่ได้ทำให้เกิดการเมื่อยล้าในการขับระยะไกล
อืม สมมุติว่าผมมีวิบากอยู่สักคันหนึ่งเนี่ย แล้วมันเก่าแล้วล่ะ สมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนมาสักคันหนึ่งอยากจะเปลี่ยนอยากจะใช้รถ สำหรับคันนี้คุณตู่ว่ายังไงเหมาะไหม
เหมาะครับเหมาะทั้งมือใหม่มือเก่าเหมาะใช้ได้เหมือนกัน ไม่ต้องปรับเปลี่ยนไม่ต้องอะไรเยอะ
ครับ ซื้อมาก็คืออเนกประสงค์เลย
ถูกใช้ได้เป็นอเนกประสงค์เลยจะไม่แต่งเลยก็ได้ถือว่า Honda ทำมาครบ
ครับถือว่าคุ้มค่าไหม
คุ้มค่าครับ ด้วยราคาเงินประมาณนี้ถือว่า Honda ทำมาดีแล้ว
ถ้าอยากให้ปรับเปลี่ยนอะไรอยากให้เปลี่ยนอะไรครับ สำหรับคันนี้ ที่รู้สึกว่าไม่อยากไม่ประทับใจเลย
สำหรับคันนี้ สำ
มีไหม
หรับคันนี้จริงๆ ไม่มีนะ
ครับ
โดยส่วนตัวถือว่ารถ250ทำมาได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคสุดแล้ว
ไม่อยากมีอะไรปรับเปลี่ยน
ใช่ครับ
ครับขอไปถามคุณนิวหน่อยคุณนิว
ครับ
เป็นไงบ้างถ้าเกิด อยากให้มีอะไรปรับเปลี่ยนสำหรับคันนี้นิวไม่ชอบอะไร
ที่คิดไว้นะครับก็น่าเป็นเรื่องความสูง
ความสูงก็สูงอ๋อครับ
ครับเพราะว่าสูงเวลายืนก็ยืน <laughs> ขย่งปลายเท้าเอา
อ๋อแต่ปกติมันเป็นธรรมชาติของคันนี้อยู่แล้วเนาะเป็นวิบากอยู่แล้ว
ครับ อ่าใช่ครับ แต่ถ้าขี่คล่องแล้วก็อาจจะเก่งขึ้น
อืม ครับ
อาจจะพอดีเลย
ครับ อยากให้ปรับอะไรอีกไหม
ไม่มีนะครับ
ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ
ครับ
แล้วเราอยากจะอัพมาอยากจะเปลี่ยนไหมพอเราได้คันนี้มาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่พอหรือว่าอยากจะ เล่นเป็นพวกตัว400ตัวอะไรพวกนี้ไหม
มัน
รู้สึก
ก็ขี่อยากขี่ไอ้คันนี้ให้เก่งๆก่อนครับแล้วก็
หรือว่านี่โอเคแล้ว
แต่ก็คิดว่าเครื่อง250ก็น่าจะพอแล้วครับสำหรับ ทางวิบากอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับครับ โอเคขอบคุณมากคุณตู่ครับอยู่ไหนละ
แต่ต้องไปลงน้ำ
โอเคขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรีวิววันนี้ก็อาจจะเป็นรีวิวโดยสังเขปแบบว่ากลางๆนะครับไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายถามถึงความรู้สึกของ
ครับผม
user ของผู้ใช้ขี่ ผู้ขับขี่จริงๆนะครับ
ครับผม
ลองติดตามกันดูนะครับแล้วลอง search ดูสำหรับผู้ที่สนใจรุ่นนี้นะครับ CRF Rally 250 ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วิวตอนนี้สวยมากครับ ตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกครับ โอ้โหย้อนแสงลูกนี้ ชิวยากครับ ตอนนี้มี CRF Rally ครับติดหลุมอยู่หน่อยหนึ่ง ติดหลุมอยู่คันหนึ่ง ติดร่องครับติดร่อง นู่นนะเห็นไฟไหมครับ สองคันลงมาได้แล้ว เหลืออีกหนึ่งคันครับ เป็นทุ่งหญ้าสีทองเลยถ้ามาหน้าฝนนะตรงนี้จะเขียวไปหมดแล้วก็ทางตรงนี้จะเป็นมันหมูเลยครับ แทบจะวิ่งกันไม่ได้ ดูฮะดูทางความโหดของผาตัดนะครับ ติดกันอยู่ นี่รถยังติดอยู่เลยฮะ ผมมือใหม่นะบอกไว้ก่อน ดูนะยังติดอยู่ ล้มทุกรายครับล้มทุกรายเอาไม่ใช่ โอ้ย เอาจนได้ครับเรียบร้อย ได้ทุกรายครับทนาย อะไรทุกรายครับ นี่ครับหลุมมันจะค่อนข้าง นี่เป็นรอยน้ำเซาะครับ
เฮ้ยมันเรื่องธรรมชาติอย่างนี้แหละต้องปั๊ม รถแต่เกียร์หนึ่งอยู่ปะ ใส่เกียร์หนึ่งค้างอยู่เสียว
เจ็บไหมเจ็บไหม
เนี่ยมันคือมันได้ทุกลายเนี่ยมันจะได้ตามทางนี้แหละ เมื่อกี้เนี่ยมันมาหน้ามันมาตกร่องมันไม่สวยเนี่ย
นี่ครับมันจะเป็นหลุมแบบ โอ้โห ประมาณเข่าครับเข่า
เฮ้ยรถไม่เป็นไรอยู่แล้วขี่รถตัวนี้ถ้ามันล้มยังไงแม่งก็ไม่เป็นไรพี่
<laughs> มีการกัดจิกกัดกันนิดหน่อยครับ
ตรงไหน
อึ๊บโอ้ยผมก็จะลื่น
นี่ไง
ตรงนี้เป็นหินลอยครับ ดูจากมุมนะ นู่นรถเราจอดกันอยู่นู่น ไกลไหมครับโอ้สวยจังเลยอะมุมนี้เห็นไหม ผาตัดสวยมากนะครับ ทางมาก็สวยครับแต่อันตราย
ตัวให้ผมเปิดหน้าไปก่อน
เห็นไหมฮะ
เปิดหน้าไปยัง โอเคปล่อยค้างไว้
ลึกมาก ลองมาดูครับ
แต่เกียร์หนึ่งก่อน
เป็นไงบ้าง
งั้นปล่อยไหลมาช้า
กำลังช่วย ดูฮะไหลเท้าก็ยังยืนกันไม่ได้นะครับ
นิดนึง ลองแรก
รถใหม่ครับรถใหม่
ลองแรกพอ
ประคองหน่อย
นี่แหละพอละ ทำเบรกไว้
โอเค
เอาตีนมาเหยียบฝั่งนี้ไว้ก่อน แล้วดึงให้รถตรงๆก่อน ถึงยัง
เดี๋ยวมันซ่าไหม
นะ ธรรมดา
ไป
ใจเย็นช้า
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เต้นช้า
น้องมือใหม่ครับน้องยังเพิ่งขับคันแรก
เนินหยุดเก่ง เนินหยุดนิวเก่ง เฮ้ย ฉายาใหม่เว้ยเนินหยุดนิวเก่ง
ไปไหนครับคนนั้นไปไหนครับ โอ้ ล้มด้วยเหรอครับคุณล้มด้วยเหรอไม่เห็นมีคลิปอะไรเลยครับ โอเคครับ ดูทางฮะ ตรงนี้คือลึกนะฮะเป็นหินลอยอ่ะเป็นเหมือนแบบหินลอยอ่ะถ้ามาหน้าฝนนี่ไม่อยากนึกภาพเลย มันเป็นยังไงกัน โอเค